บริษัท Bridgestone เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ STC-4 เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ 2023 Bridgestone World Solar Challenge ณ ประเทศออสเตรเลีย บรรยากาศงานจะเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามชมค่ะ
So our vision for future is the being sustainable solution company towards 2050, which create the customer value and also social value. So in line with this vision, so we like to, what we have been expanding and evolving activity of the sustainable motorsports activity. And for that, we like to support sustainable mobility society and also motorsports culture. Since the 2030, we have been supporting this world famous event, and we are really happy to be part of supporting this world famous activity. And the total, we are supporting 35 teams, not only in Thailand, but also in Japan, in many other countries in global basis. So this is the part of this activity.
มุ่งมั่นและที่จะสนับสนุนกิจกรรมที่จะสร้างความยั่งยืนในสังคมนะคะ โดยเฉพาะการแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่มุ่งสู่ความยั่งยืนนะคะ ทีนี้เนี่ยในวันนี้เนี่ยเรามาสนับสนุนและ sponsorship ของวิทยาลัยวังสยามเนี่ยก็เราเนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเราสปอนเซอร์ในตัว Bridgestone เองค่ะสปอนเซอร์กว่า 35 ทีม วันนี้ก็เลยมาร่วมสนับสนุนแล้วก็เปิดตัวของทีมประเทศไทยค่ะ
ในการแข่งขันครั้งนี้ บริษัท Bridgestone ยังมอบเงินสนับสนุน และมอบยางอีโคเปีย เพื่อช่วยในการประหยัดพลังงาน รวมทั้งยังมีการสนับสนุนชุดยูนิฟอร์มสำหรับใช้ในการแข่งขันให้แก่น้องๆ และที่สุดเลยก็คือมอบสนามซ้อมก่อนแข่งจริงที่จังหวัดสระบุรี เพื่อให้น้องๆเตรียมตัวก่อนลงสนามจริงณประเทศออสเตรเลียนั่นเองค่ะ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับใคร หรือสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา MarketeerTV ค่ะ